เนี่ย
บัวปลาเนี่ยเป็นยา
อันนี้น้ำ
นี่มาถ่ายนี่ชัดๆสิ
นี่
นี่บัวปลา
เนี่ยบัวปลา
หักดู บัวผมโอ้โหอาจารย์ภาพสวยมาก
ทำอะไรเดิม
อ้าวมาจะถ่ายมา
เอามาแล้วเอาไว้ถ่ายเขาหน่อยดิเดี๋ยวส่งไลน์ให้ หัวเราะอย่างเดียว หัวเราะอย่างเดียว โอ้ยข้ามไม่ได้ข้ามได้ตรงนี้มันทางน้ำไหล
น้ำสวย
อันนี้วิดีโอหรือรูป จะบอกว่าหนูอยู่ที่ลพบุรีแล้ว10 บาทพอต้มเหลือเฟือ
ไม่เดี๋ยวเราบ้าง อะไร
ไป ไปเลย
บางพรเนี่ยมีเนี่ย
ของเขายังบอก
ฮะ
ของเขาน่ะ
เขาเสลดบางพรไงก็บ้านนี่แหละ
มา หนึ่งสองเอาเร็ว มาพี่หอม เร็วเร็วโอ้โห เอาแล้วไปเถอะเอาใหม่โอ้ยสงสารคนขายค่ะ คนทีสอ
ไม่ได้เลย
พี่แท่พี่แท่ ออกแซ่บเลยบ้าโอ้ยแซ่บ
ใส่แว่นอยู่หาอาจารย์มาถ่าย20 บาทนะ
ไม่เอาไว้
ไม่ใช่พี่ปลูกขายเขาเวยไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ
แล้วมาดูอะไรเนี่ย ให้มาดูอะไร
กล้วยครับ
มาแค่นี้เหรอ
โอ้
ให้มาดูต้นกล้วยนะ
มาดูกล้วย
หนูก็จะเป็นปักข้างบ้าน
อันนี้เสียงแม่แมงมุมฮะเนี่ยแม่ตัวแมงมุม เนี่ยแมงมุมไม่ไหม้ฮะระวังฮะ
สไปเดอร์แมนครับ
แม่พ่อไม้อย่าเข้าใกล้นะฮะ ไปเคส
เคสมาถึงไหน
ทำไมนี่ขัดยอก
ตัดเคสเหรอ ไอ้ใบหมี่ไง ใบหมี่ที่เขามาใส่แชมพู
หมีเหม็น
ใบหมี่ใช่ไหม ผมไปก่อนผมไปก่อน
จะไปฝากของป่า
จะมีทางแล้วก็วนแล้วก็มีซอยอย่างนี้อีกค่ะ
ใบอะใบอยู่ตรงไหน
อย่างนี้เลยนะเขาถ่ายคู่หน่อยที่กำลังจะโค้งเนี่ย มาฝาภาพนิ่ง
แรงเยอะมากเลย
ฝาภาพนิ่ง
จับไว้จับไว้
ห้องนั้นเขียนในภาพไปด้วยนะ
เขาก็เรียกว่ายากำลังไงกินบำรุงกำลังอาจารย์ไปไหนกันเนี่ย
เอาได้
เราไม่รู้ว่าสมุนไพร
อยู่ที่จังหวัดเลย
อันนั้นเขาเย็นแห้ง
ความลับของแต่ละสมุนไพรอยู่ในที่นี้เขาจะจัดโซนแต่ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง
มาจากลพบุรี
ลำลาย กรุงเทพ
โอ้สบายมาก
รู้สึกแพทย์แผนไทยหมดมาหลายที่
ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันจะรักษาธาตุของแต่ละคนนะครับคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน วันเดือนปีเกิดไม่เหมือนกันธาตุไม่เหมือนกันธาตุไม่ตรงกันนะครับบางครั้งบางที
ให้เราขออนุญาตอาจารย์อาจารย์หนกไปเลย
แล้วแต่ที่ ครับแล้วแต่ที่ที่จะเรียก
เจ๊จ๋าเจ๊ กุฏิรักสงบนะครับ บารมี ไม่ มารไม่มีบารมีไม่เกิดแน่
ตัวนี้นะเฮ้ยแต่อย่าแก่แก่แก่แล้วก็เดินคู่กันแบ่งกันไปหน่อย
ครับนิ่งหน่อยนะ
ลุงมาหาบอกรูปละ20 บาท เนี่ยสวยด้วย ไปไหนเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายขวาหรือซ้าย ขวาหรือซ้าย
ตรงไปดิคะเอาเถิดมา
มันมีทางสองแพร่งไง
ตรงเลยค่ะ
ตรงไม่เป็นไรขอให้บอก อาจารย์ต้องทำท่าแบบตายงามอ่ะออกกำลังอ่ะ
เนื่องจาก
ว่าเราเบาๆคนอื่นไม่ว่าเท่าไหร่แล้วไอ้ยังมองไหมหลวงพี่สมศักดิ์
ไม่เขาเนื่องจาก
หลวงพี่หนุ่ม
เนื่องจากอะไรเนี่ย
คงจะมีอะไรนะไม่เข้า ใช่
อ๋อ
หางช้าง
ไม่ ดูคนแก่สองคนนี่ ดูคนแก่สองคนนี่
หวาย
หน้าความ ล้าง
ไม่ต้องล้างเติมเดียง
หวาย
จะได้ถ่ายรูปเวลาล่วงจะได้กิ้งลงไป
ต้องล้างหรอไม่งั้นไม่มีสาร
ครับได้แล้วก็ออกมานะครับออกมานะครับถ้าได้แล้วก็ออกมานะครับได้ถ่ายรูป วันจันทร์ที่8ที่9พรุ่งนี้วันที่7
กำลังจะได้
แต่วันเกิดจัดงานใหญ่ หน้าเต้นกว่าเมื่อคืนอีกแล้ว หน้าเต้นกว่าเมื่อคืน ยกมาอย่างนี้เลย ยกมาอย่างนี้เลยกองอ่ะกองมายกมาอย่างนี้เลยบังกล้อง
อะไรแกลงหมดแรงแล้วเหรอ
อ่ะ
ขับน้ำคาวปลาหลังคลอดบุตรครับ
เนี่ยนะคะ
ขับน้ำคาวปลา
อือฮึต้นเขาจะโตแบบนี้ไหมคะเนี่ยอาจจะ
เป็นไม้พุ่มครับเป็นไม้พุ่มจะสูงก็ประมาณเหนือหัวเข่าไม่เท่าไหร่ครับ
นะคะ ค่ะ อันนี้ต้นที่อันนี้คือต้น
อันนี้
หญ้า
หญ้าลีแพรแหละ
เหรอคะ
ครับหญ้าลี
อ๋อยารีแพร์
ครับหญ้าลีแพร
แล้วที่นี่ไง
ค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่มีสรรพคุณเลยไหมคะเนี่ยตรงเนี้ย
หญ้าลีแพรเขาก็ไป
พญาลิ้นงู
หญ้าลิ้นงู
ทอดถอนพิษ
ใช้ใบทอด ทอดถอนพิษ
พญาลิ้นงูทอดถอนพิษ
ครับ
แมลงสัตว์กัดต่อย
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ทำยาหลังคลอดบุตร
ใกล้ลูกตานี่แสบเลยอ่ะ
อันนี้ไผ่ป่านะคะอันนี้พัน
ไอ้ป่านี่ไอ้
ไผ่ป่าต้นไม่โตเลยนะคะ
ไผ่ป่าไผ่ป่า
ไผ่ป่าอันนี้กำแพง7 ชั้นต้นน้อยนะคะ
อันนี้กำแพงเจ็ดชั้น
ต้นน้อย
อันนี้จริงๆเป็นประเภทเถาเครือนะคะ
ครับครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เป็นตระกูลประดงนะครับสร้างประดงพวกเลือดจางกำลังน้อยนะครับเขาเรียกมะม่วงเลือดน้อย
อืม เหรอ
มะม่วงเลือดน้อย ลักษณะใบคล้ายมะม่วง
อืม
ครับเกี่ยวกับโรคประดงเลือดจางพวกเลือดจาง
ใช้ส่วนไหนคะอาจารย์
ใช้เปลือก
ใช้เปลือกของต้น
ต้ม ครับใช้เปลือกใช้แก่นใช้
อย่างเดียวเหรอคะต้มอย่างเดียวเลยเหรอต้องกินกี่วันนะคะ
ครับต้ม ก็ประมาณสัก ครึ่งเดือนแหละประมาณนั้นแหละ
เหรอ
ครับ
โอเคค่ะค่ะ
สร้างโลหิตจาง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวเชิญเลยค่ะอันนี้ต้นอะไรนะคะอาจารย์
นี่ต้นไม้ยางนาครับ
ค่ะ
ยางนาเนี่ยต้องใช้น้ำมันยาง สมัยก่อนเราก็ใช้น้ำมันยางเนี่ยไปทำใต้ทำคบนะครับไปทำขี้ใต้ต่างๆเพื่อใช้เชื้อเพลิง
อ่าฮะ อือฮะ
นะครับ ใช้น้ำมันแทนยางทำให้
ช่วยย่อยอาหารได้ไหม
พวกแก้ปากเปื่อยฮะ
ย่อยอาหารได้ไหมไม่ให้ท้องอืดรุนแรง
ก็น่าจะช่วยได้นะ
แล้วแก้ปากเปื่อยด้วยเอาส่วนไหนคะทำ
ครับแก้ปากเปื่อยด้วยใช้ผลใช้ใบเลยครับผลของเขากินแล้วทำให้แก้ปากเปื่อยได้
อ๋อเหมือนเป็น แก้
สมาน
มีแผลในปากสมานแผลในปากอยู่ในช่องปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แผลในปาก ครับอยู่ในช่องปาก
ค่ะโอเคต้องทานสดๆหรือไงคะ
มะป่วง ถ้าผลของเขาทานสดแต่ที่ใช้ต้มก็ได้
เหรอเอาเปลือกใบ
นะครับใช้เปลือก
หรือทั้งห้า
ทั้งห้า
โอเคค่ะค่ะ
ครับ
ต้นอะไร
อ่ะ
ไก่น้อย น้ำเหลือง
อันนี้ต้นอะไรนะคะอาจารย์
อันนี้ต้นเขาเรียกไก่น้อยครับเป็นไม้พุ่มสูงเหนือศีรษะ
ไก่น้อย ค่ะ
ประมาณสักไม่เกิน2 เมตรนะครับอันนี้ทางไม้ดนไปวิจัยมาแล้ว
ค่ะ
นะครับไปสกัดรักษาพวกโรคน้ำเหลืองเสีย
ว่า อืม
นะครับร่างกายขาดน้ำเหลือง
มันพอกับข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ไหมคะ
ไม่ผิดกันเลยครับ
เหรอแล้วอันนี้กับข้าวเย็นเหนือเย็นต่างกันยังไง
คนที่เป็นฝีบ่อยๆอ่ะ
เป็น
เนี่ย
เหรอ
ฝีบ่อย
เป็นฝีน้ำเหลืองไม่ดี
อ่าฮะ
อ๋อพวกต่อมน้ำเหลืองไม่ดี
ต่อมน้ำเหลืองไม่ดีนั่นแหละ
อ๋อใช้ตัวนี้จะได้ผลเร็วมากใช่ไหมต้มอย่างเดียวเหรอคะ
นี่แหละ ต้มอย่างเดียวไปไงครับไปไงครับคุณ
ค่ะ ค่ะ
แสลงหอมไก่ครับ
ค่ะ
มันจะควบคุมการขับถ่ายอ่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้เอาวิจัยมาจากสาธารณสุขหรือ ทาง มหาลัยมหิดล
ค่ะ
นะครับ
อ่า
เขาก็ สรรพคุณเขาก็ มันการควบคุมการขับถ่าย
เจอคนก็ได้ไหม
ทานได้ไหมเนี่ยเป็นยาได้ไหม
เปลือกคนก็ได้
เอาคนก็มึนงงๆใช่ไหม
เบื่อคนโอ้ตายพอดีเลย
มึนงง
โอ้ ตายพอดีไปไปโอเค
นี่ก็รอบหางตัวกระดือ8 ตัวกระบือ9 ตัว
โอเคเอานี่ต้นอะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกประดงหินครับ
ค่ะ
เป็นไม้ประดงครับ
ค่ะอันนี้มี
อันนี้เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ
ค่ะ
5-10 เมตร
ค่ะ
นะครับ
และที่นี่คือลูกเขาใช่ไหมคะ
รักษาโรคประดงนะครับประดงเลือดคนเลือดจางกำลังน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาไปต้ม
ค่ะลักษณะเราจะสังเกตต้นได้ยังไงคะ
นะครับ ลักษณะลำต้นจะขึ้นตรง
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นี่ลูกของเขา
ลูกเขานะคะ
ลูกจะเป็น
ลูกมีสรรพคุณอะไรไหมคะ
สรรพคุณก็ด้วยกันนะครับ
อ๋อใช้ทั้งห้าไหมเนี่ย
นะครับ
ค่ะ
พวกตระกูลมีผลในทั้งห้า
เหรอ
ครับ
อันนี้ต้นนี้อายุเท่าไหร่อะคะกี่ปีแล้ว
อายุประมาณหลายปีแล้วครับประมาณ10 กว่าปี
ต้นแค่นี้เหรอเขาจะโตกว่านี้ไหมคะเนี่ย
โตกว่านี้ครับเป็นไม้ยืนต้นสูง 5-10 เมตร
โอ้โอเคโอเคค่ะประดงเลือดประดงลมพวกนี้ใช้ได้
ครับ ได้ครับ
อย่างเดียวเหรอคะต้องผสมอย่างอื่นไหม
อย่างเดียวอย่างเดียวถ้ามีส่วนผสมก็เอาอย่างอื่นก็ได้พวกโรคประดง
โอเค ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ครับอยู่ในป่าดิบแล้งมันก็ลักษณะมันก็ผิดกัน
อันนี้คืออะไรนะคะเห็นนะคะ
เขาเรียกมะลิดิน
ค่ะสรรพคุณค่ะ
มะลิดินมีดอกคล้ายๆดอกมะลิเป็นยาเย็นนะครับขับพิษร้อนถอนพิษไข้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาเรียกมะลิดิน
ค่ะ
หรือผักเบี้ยใหญ่
เนาะ
ครับลองไปใจดู
มันจะเหมือนข้างนอกไหมคะอันนี้คือเป็นเบี้ยใหญ่ในป่า
อยู่ในป่ามันมีความชุ่มชื้นลักษณะอาจจะแตกต่างกันไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผักเบี้ยใหญ่ผักเบี้ยเล็กจริงๆอยู่ข้างนอกก็อาจจะใบเล็กกว่านี้
อันนี้ลูก ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาไปเปรียบเทียบกันแล้วเหมือนลักษณะเหมือนกันแต่ของเขาอยู่ในป่าดิบแล้วเขามีความโตกว่า
อือฮึ
ข้างนอกมันเจอแสงแดดแล้วมันก็จะแป้ ติดดินแล้วใบมันจะ
ข้างนอกใบเล็กกว่านี้
ใบ เล็กกว่านี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
รากใช้ทำยารักษาโรคมะเร็ง นี่ทางวัดดุลไปวิจัยแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่2ชนิดคือ
ค่ะ
หอมไก่ดงกับมะดีหมี
ฮะ
ที่รักษาโรคมะเร็งนะครับ
ค่ะ
นี่ต้นของเขา นั่นแหละ
อันนี้รากจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ลักษณะนี้นะครับใช้เปลือกใช้รากใช้ดอกใช้ใบใช้ผล
ค่ะ อือฮึ
แต่จริงๆทางภาคเหนือเขาเรียกว่า
ขอดูใบหน่อยค่ะ ขอดูใบหน่อยไหมคะ
ต้นกระปุกหมาแดงเนี่ยครับ
อ่าฮะ
นั่นแหละใบของเขา
ลักษณะใบเป็นแบบนี้ สรรพคุณอะไร
รักษาโรคมะเร็ง
มะเร็งโดยตรงเหรอคะ
มะเร็ง
อือหือ
ขาวครับ
ค่ะ ครับสรรพคุณค่ะ
สรรพคุณลดน้ำตาลในเส้นเลือด
ค่ะ
นะครับ
แล้ว
ส่วนดอกยอดอ่อนเอาไปแกงเลียงกินได้เป็นยาเจริญอาหารเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วอันนี้เวลาให้ทานโรครักษาโรคเบาหวานนี่ทำไงคะ
เราก็เอาใบเอาลำต้นเอา
ปริมาณเท่าไหร่คะที่เราต้องต้มต่อครั้ง
ปริมาณก็ประมาณเราจะใช้คล้ายๆมัดข้าวต้มอ่ะ
เหรอ
ครับประมาณ5ใบหรือ15ใบหรือ
เด็ดใบนี่นะคะเด็ดใบนี่นะห้าใบมา
เด็ดใบอ่ะครับเด็ดใบอ่ะเขาเรียกต้นมะดีหมีครับ
ค่ะสรรพคุณค่ะ
สรรพคุณรักษาโรคมะเร็ง
ค่ะ
โรคประดงเลือดเกี่ยวกับธาตุของคนเรานั่นแหละนะครับให้สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆก็คือเป็นไม้ยืนต้น
ค่ะ
สูงประมาณ 5-10 เมตร
ค่ะ
นะครับ
ใช่เฮ้ยถ้าเราเรียนนั้นมาเรียนอาจารย์ได้เลยอะ
นี่แหละเป็นสีที่แท้จริงของใบไม้
อันนี้ นี่เหรอ
นะครับเนี่ยสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยอันนี้ที่สีเขียวเนี่ยคือเขาเรียกสารคลอโรฟิล
ฮะ อ๋อสังเคราะห์แสง
มาดูดซับความชุ่มชื้นนะมาดูดครับซับความชุ่มชื้นจากต้นไม้ก็กลายเป็นคลอโรฟิลเป็นสีเขียว
เจอแสง ค่ะ
พอหมดเยื่อหมดยางหมดใยกลายเป็นสีเหลืองก็หลุดขั้วลงมานี่คือหงอนไก่ป่า
อ๋อ
นะครับมีพิษนะครับ
มีพิษทานไม่ได้เอาไปทำอะไรได้ไหมคะ
มีพิษ นะครับ อันนี้มันมีส่วนที่จะใช้กับมนุษย์เราแต่อย่าให้เกินส่วนมันเป็นเกล็ดเล็กๆที่จะใช้อ่ะใช้เป็นเกล็ดนะครับ
อ๋อ ทำยังไงฮะไปทำรักษาอะไรคะ
แล้ว เราเขาอาจจะไปหุงทำเป็นคล้ายๆเผ็ดร้อน
อ๋อสคาสคา
ที่ไปเข้าเครื่องแกงอ่ะ
อ๋อเถาสะค้าน
อ๋อเหมือนภูเลยเนาะ
เถาสะค้านอ่ะนี่แหละนี่แหละ
ฮะนี่เถาสะค้านเหรอ
เนี่ยเออเออเนี่ยที่เราเรียนอ่ะ
นี่แหละ
เหมือนใบชะพูเลย
ใช่เหมือนจะพูตัว
เอาลองกินดู ลองกินดูใส่ปากเลย
อืมเนี่ยใช่แล้วไปเนี่ย
ลองกินดู
ไอ้หอมอ่ะ
ลองกินดู
เหมือนใบชะพูอ่ะ
เอาเถอะนะ เอาลองกิน
อาจารย์ใส่ปากเลยใส่ปากเลยป่ะ
เด็ดพริกแกวซอยมีมะนาวโอ้โหกินนั่นเลยตด
อ๋อ
ปืดปาด
เหรอ
ขับลมขับลม
อ๋อ
นี่เข้าเครื่องแกงเนี่ยนะจะมีดอก
แบบ ค่ะอันนี้เป็นเม็ดแล้วนะ
ช่วงฤดูตั้งแต่พฤศจิกา
นี่ นี่ดอกโรยแล้วค่ะ
ครับดอกโรยแล้วครับนี่จะเป็นผลเป็นสปอร์เป็นเม็ดของเขาแล้ว
เดี๋ยวไว้ขยายพันธุ์ต่อ
ครับ
ค่ะ
นี่ขยายพันธุ์โดยเมล็ดนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
สรรพคุณอะไรมั้งคะ
สรรพคุณน่าจะเป็นไม่น่าแล้วเขาวิจัยว่าเป็นยาเย็นน่ะเนี่ย
อืม
ทางการแพทย์แผนไทย
ลดไข้เด็ดยาเย็นดูเลยอ่ะ
สะค้านขาว
สะค้านขาว
ครับไม่ใช่สะค้านแดงสะค้านแดงอยู่บนยอดนู่น
อ๋อ
มีสองชนิด แต่สรรพคุณ
เหมือนกัน
รสชาติเหมือนกัน
สรรพคุณเหมือนกัน
ครับ
ขับลมนะโรลี
ครับ
ทำอะไรมั้งคะ
เอาตรงนี้ไม่รู้ทำการวิจัยไม่ได้วิจัยเลย
แต่เคยได้ยินถึง
ครับ น่าจะเป็นยาบำรุงกำลังนะ
เนาะ อืม
เห็นไหม
น่าจะเป็นยาบำรุงกำลัง
มา เป็นเถา
เค ปูนเดียวคล้ายๆกันนะแต่ว่า อันนี้ต้นกระบะเหรอคะอันนี้
นะกระบะใหญ่กระบะ
ค่ะ อันนี้
กระบะ
เห็ดที่ขึ้นที่ต้นกระบะนะคะ แต่ถ้าเกิดผินไม่มาเขาจะฟ้ามเหมือนนี้
แต่สรรพคุณทางยาเกี่ยวพวกโรคเส้นเอ็นหรือมั้ง
ค่ะ
หนู
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อันนี้ลักษณะนี้คือต้นยังไม่ตายนะคะ
ไม่ตายครับ
เหมือนไม้ผุเลยนะคะ อันนี้
ครับครับ
ค่ะ
เรียกเถาพญาไม้ผุ
ค่ะ
ถ้ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นป่าเต็งรังอะเขาเรียก ว่าพญาไม้ผุเหมือนกันแต่
อะไรนะคะเนี่ยหินอ่ะ
หินเนี่ยมันเกิดจากภูเขาไฟระเบิดไง
ทั้งต้นนะคะอาจารย์
นี่ครับ ทั้งหมดนะครับรากใบเปลือกดอกผลทั้ง
ทั้งหมดเลย
เวลาใช้
นั้นเลย
เอามาต้มใช่ไหม
นะครับเวลาใช้นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และอะไรกิน
สะบ้าลิงครับเนี่ยสะบ้าลิง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย สะบ้ามอนนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ไหม
สะบ้าลิง
เราไม่รู้จักอะค่ะมอน
สะบ้าลิงก็อย่างนะสะบ้ามอนอย่างยังไม่เป็นไรอย่า
ครับ ครับ
ชาวบ้านลิงก่อนเนาะ
ถามอาจารย์
ครับ
พอดีตอนนี้ยังไม่มีลูกนะคะ
มันไม่มีลูกมันไม่มีดอกมีลูก
ค่ะ อันนี้
มันจะเห็นเห็ดแถวๆเนี้ยทั่วไปมันจะถ้าหน้าเห็ดนะ
มีแสงสว่างไหม
เออ
อันนี้เขาเรียกเหมือนเห็ดกระด้างไหม
นั่นแหละเห็ดกระด้างเห็ดหลังสีนั่นแหละเอา
ใช่ไหม ใช่
ใส่ถุงไปเอาไปดูวิจัยกันทีเอาไปดอกมึง
จ้าสาธุเทวดา อ่ะ เอาไปให้อาจารย์ให้อาจารย์จะไปให้นักเรียนเรียน
แข็งครับตระกูลกระไพหรือกระทูกระทือนี่แหละครับ
ค่ะ
จะขึ้นตามป่าดิบแล้ง
แต่ลักษณะเหมือนกระทืออภัยเลยนะคะเนี่ย
นะครับเป็นยาขับลมเจริญธาตุแก้ท้องอืด จะขึ้นตามป่าดิบแล้งนะครับ
ค่ะ
ใช้เง่าไม่ใช้เง่า
ค่ะค่ะ อันนี้ต้นสากเหล็กนะคะ เนี่ยสากเหล็กสากเหล็กที่ไหน อันนี้ต้นอะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกหวายตะมอยนะครับ
ค่ะ
เป็นไม้เถาจะขึ้นเกาะหินตามต้นไม้ นะครับแต่สรรพคุณทางยาทางการแพทย์แผนไทยเขาจะเอาเถาเอาใบ นะครับ ไปทำเป็นลูกประคบ เกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าเป็นรองช้ำที่เราเจ็บตามฝ่าเท้าหรือตามผิวหนังตามกล้ามเนื้อโดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเราไปทำอะไรมา เราใช้ตัวนี้ไปเป็นลูกประคบแล้วก็ไปนึ่ง เอามาอุ่นๆแล้วก็มาประคบนะครับ
ใช้อย่างเดียวเหรอคะ
ใช้อย่างเดียวครับไม่เกิน 3-5 วัน
จะต้องจำนวนเท่าไหร่คะถึงจะได้ผล
ลูกประคบตัวขนาดไหนแล้วก็เอาเท่าลูกประคบที่เราทำอยู่ครับ
เหรอคะ
หรือเอาน้อยกว่านั้นก็ได้ลูกประคบเอาลูกน้อยก็ได้ นะครับเราก็มาห่อผ้าขาวเป็นนึ่งเนื้อไม้จะขาวไม้ยืนต้นสูง
ค่ะ
5-15 เมตร
ค่ะ
นะครับ ขับน้ำเหลือง แก้ตับพิการ
ค่ะ
ใช้ส่วนรากเปลือกใบดอกผล ใช้ <coughs> ทั้งห้า อันนี้ไม่เอาไปแล้วไงเต็มไข่นอนนี่